สวัสดีครับ วันนี้เสียงแหบ สอนธรรมะไปเมื่อวานนี้ก็ ปุจฉาวิสัชนากันที่กองไฟ วันนี้ผมมีโอกาสทำคลิปหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีญาติธรรมท่านมาหา ตั้งแต่พรุ่งนี้มะรืนนี้ ยาวเลยฮะ ก็มีโอกาสก็ทำคลิปซะหน่อย เมื่อวานทำคลิปกับหลวงตาไปนะครับ หลวงตาท่านก็ปฏิบัติมาเยอะนั่นแหละ แล้วก็หลงสภาวธรรม ก็ไม่ได้หลงหรอก มันไม่มีทางไป มันยังหาไม่เจอนะครับ เนี่ยฮะ ธรรมะมันเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะฮะ ใส่สไตล์แบบเนี้ย จะใส่แบบไหนก็ได้นะ ไม่เกรียงนะครับ สัจธรรมไม่ใช่สิ่งที่เราเห็น แล้วเอาไปคิดนะฮะ และธรรมะหรือสัจธรรมหรือแก่นธรรมที่พระพุทธเจ้ามาเผยแพร่เนี่ย ไม่ใช่การไปปฏิบัติเอา ผมจะบอก ผมเคยปฏิบัติมาแล้วผมก็มันไม่ใช่นะ มันก็มี มันมีสติ แต่มันไม่มีปัญญาครับ มีสมาธิ แต่มันไม่มีปัญญานะครับ ตอนผมเข้าใจธรรมะนี่มันโอ้โหมันไม่ใช่ ไอ้ที่มันไปฝึกกันอยู่นะมันไม่ใช่หรอกนะครับ ดีว่าผมไม่มีครูบาอาจารย์นะ ไม่งั้นนะมึงเอ้ยบรรลัยเลย มันพาผมไปฝึกจิต ชิบหายไปปวงเลย ไปจับตัวรู้ จับไอ้ตัววิญญาณไอ้ตัวรู้น่ะ อยากรู้นู่นรู้นี่ อยากสงบ เนี่ยผมจะบอก แล้วผมจะบอกด้วย พวกกำลังพาเขาปฏิบัติ พาเขาฝึกนู่นฝึกนี่ ไม่ว่าจะพุทโธจับเชือก ดูลมหายใจ หรือเดินจงกรมนั่งสมาธิ ยุบหนอพองหนออะไร ผมจะบอกเลย ผมจะเตือนเลยนะฮะ หลงหมดอะไม่มีวันเข้าใจ คุณกำลังไปฝืนธรรมชาติ ธรรมชาติของความไม่เที่ยง ธรรมชาติของจิตนะฮะ ไอ้จิตเนี่ยมันเกิดดับ มันเป็นสิ่งสมมุติ มันปรุงแต่งอยู่ตลอดนะฮะ ตั้งแต่เด็ก เราไม่เข้าใจ ตั้งแต่ก่อนที่เราจะเป็นเด็ก ก่อนที่เราเป็นเด็กเติบโต ไอ้คลอดออกมาจากท้องแม่ มันยังไม่ปรุงแต่งนะ ผมจะบอก มันยังไม่ปรุงแต่ง มันยังไม่คิด มันยังไม่เจริญเติบโตทางจิตวิญญาณนะครับ ไม่มีอะไรนะฮะ ธรรมะที่ผมเอามาพูดเนี่ย แล้วทุกอย่างผมสมมุติคิดพูดขึ้นมา เพื่อจะอธิบายบางอย่างที่ว่า เฮ้ย มันสอนกันยากนะ มันบอกกันยากชิบหายเลยตรงเนี้ย ผมถึงบอกว่าผมต้องมาชี้เป็นแผลๆไป ไม่งั้นไม่มีวันเข้าใจแล้วผมก็ตกกระชากกระแทกจนมันหลุด นะฮะธรรมะไม่ใช่การเข้าใจอย่างเดียวนะฮะสภาวะมันต้องถึงด้วยนะครับผมจะบอก การที่จะเข้าใจสภาพธรรมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยความไม่เที่ยงของมันเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่มันต้องดับตัวมโนก่อน ผมจะบอกไอ้ความหลงอะความมืดบอดอะ ไอ้ตัวนี้แหละมันเป็นอุปสรรคไอ้ตัวจิตตัวเนี้ยมันเป็นตัณหาอุปทานการดับ ความโง่ความหลงตัวมโนนี่ไม่ใช่การไปนั่งสมาธิหรือมึงไปเดินจงกรมหรือมึงไปปฏิบัติ มึงไปจับเชือกมึงไปดูลมหายใจ หรือมึงไปยุบหนอพองหนอมันไม่ใช่แบบนั้น การดับความโง่ความหลงของมึงอะดับตัณหาอุปทานเนี่ยมันดับจิตอีกแบบนึง มันดับด้วยปัญญานะเว้ย มันโพล่ง ไอ้ตัวนี้คือตัวสุดท้าย แต่ไอ้เส้นทางที่การเข้าใจ การ ไตรลักษณ์เนี่ย มันคือต้นทางนะเว้ย ถ้าใครเข้าใจอย่างนี้ได้เนี่ยกูจะบอกพวกมึงเป็นโสดาบันแล้ว นะครับ รู้การเกิดดับ นะครับ <coughs> ผมจะบอก มันจึงเป็นเรื่องที่ต้องหมดหลงจริงๆนะฮะ ไอ้ตัวปัญญาเนี่ยบางทีเราไม่เข้าใจเนี่ยมันก็มีตัณหาอยู่ในนั้นนะจิต มันยังควบคุมอยู่ปัญญามันไม่ถึง นะครับความสงบมันไม่พอ ความสงบนี่ไม่ใช่ไปนั่งสมาธินะเว้ย ไอ้คนแม่งถ้าพูดถึงเรื่องสงบนี่มันชอบไปนั่งสมาธิหลับตากันนะ แล้วก็ไปทำไปฝึกความสงบนั่นแหละไอ้พวก โง่เนี่ย เปิดสำนักทั้งหลายเนี่ยโอ้ตั้งตัวเป็นครูบาอาจารย์กูจะบอก พวกมึงอะโง่หมดเลยหลงหมดเลย นะ พวกคุณนะมันหลงหมด ธรรมะมันต้องอธิบายต้องพูดอย่างเดียว ผู้ฟังก็ต้องโน้มใจฟังคนที่มาหาผมมันต้องเปิดหมดเปิดภายในอ่ะ มึงอย่าแบกความคิดมาอย่าแบกสัญญาเดิมๆมา เพราะมันเป็นเรื่องสมมุติเรื่องปรุงแต่งมึงคิดปรุงแต่งขึ้นมาทั้งนั้นแหละแต่มันไม่รู้อะไร ขนาดฟังผมมันยังคิดตามเลยอ่ะคนอ่ะ มันยังไม่รู้จักสติที่พระพุทธเจ้าสอน สติที่แท้จริง สมาธิที่แท้จริงปัญญาที่แท้จริงพวกนี้มันขณะตื่นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสัมมา นะครับ สัมปชัญญะ นี่คือของจริง ไม่งั้นมึงหลงกันชิบหายไปป่วงอ่ะ แล้วผมจะบอกว่าไอ้ธรรมะจริงๆมันไม่มีทุกอย่างมันเป็นภาษาขึ้นมานะครับและการที่คนยังไม่เข้าใจยังไม่รู้ความจริงตรงนี้แม่งมันไม่เข้าใจมันไม่รู้ความจริงเลยมันหลงหมดอ่ะ หลง พาเขาไปปฏิบัติหลงคิดว่าตัวเองเป็นครูบาอาจารย์จริงๆหลงว่าตัวเองรู้ธรรม พวกมึงไม่ได้รู้ว่าหาอะไรเลยมึงติดแค่สภาวธรรมมึงหลงสภาวธรรม การไม่ปรุงแต่งนะผมเขียนหัวข้อสั้นไม่คิดไม่จำมันไม่มีภาษา รองรับนะฮะหรือมาบอกให้คน สำเร็จได้นะผมจะบอกมันไม่มีการมาบอกให้พวกคุณสำเร็จได้ให้คุณคิดเอาเพื่อจะสำเร็จมันได้ เมื่อไหร่คุณใช้ความคิดหรือเหตุผลกับมัน หรือโน้มไปพิจารณา คุณจะห่างไกลออกไปทุกทีที่จริงมันธรรมะมันจบในตัว กระบวนการจิตมัน เกิดดับจบในตัวของมันพวกมึงไปปฏิบัติคล่อมหมดเนี่ยมึงเอาตัวตนไปทำ มันเกิดดับแม้แต่คำพูดของมึงมันก็เกิดดับ ขับพริบตาเนี่ยมันก็เกิดดับ หายใจมันจะเกิดดับเนี่ยเข้ากับออกเนี่ยของคู่เนี่ยพูดกับหยุดพูดเนี่ย ปะโธ สติมันตามไม่ทันปัญญามันไม่เกิดมันไม่รู้ว่าสติคืออะไรมันไม่ฝึกเอาไอ้พวก โง่ทั้งหลายเนี่ย ไอ้ทำแบบเปลือกกับผีเนี่ยแม่งมันชอบกันไอ้พวกที่ไปฝึกอ่ะมันเชื่อว่ามันมีอิทธิปาฏิหาริย์ต้องเห็นสภาวธรรมต้องเกิดอย่างนั้นอย่างนี้พวกมึงเนี่ยฝึกสติ ฝึกสมาธิ กูเห็นแม่งไม่จบสักรายพวกฝึกพวกเนี้ย ต้องมาหากูเนี่ย นะฮะ ต้องมาหาผม พูดกระแทกแดกดันไป คนพวกเนี้ยเขาจะได้ เห็นความคิด ที่มันต้าน ความคิดที่ไม่พอใจมันไหลออกมา เขาจะได้เห็นความจริงว่านั่นแหละไอ้ตัวปรุงแต่ง <laughs> นี่แหละแนวทางการสอนของอาจารย์ บิดนะ ทุกอย่างเป็นเรื่องปรุงแต่งเป็นมายาจิตแท้จริงไม่เคยมีอะไรเลย นะฮะ มีแต่ความคิดพวกคุณน่ะ สมมุติมันไม่เที่ยงนะฮะผมรวบยอดไปเลย ทั้งหมดน่ะแม่งทั้งขันธ์ห้าทั้งหาอะไรน่ะทั้งอารมณ์ทั้งเรื่องอะไรทั้งหมดเนี่ย เป็นเรื่องสมมติเป็นเรื่องปรุงแต่ง เป็นเรื่องไตรลักษณ์ เพราะฉะนั้นผมสรุปยอดให้มึงไม่ต้องมาไล่ทีละตัว เวลาคนมาสอน ผมมาสอนคนอ่ะบางทีผมก็ ถ้าปัญญา เข้าใจยากก็ต้องไล่ตั้งแต่รูปตั้งแต่สิ่งรอบตัวว่ามันไม่เที่ยงยังไงนะฮะ แต่ถ้าคนพอที่จะนั่นได้ผมบอกทีเดียวเลยแม่งทุกอย่างที่เราอยู่เนี่ยเป็นสิ่งสมมุตินะครับมันไม่เที่ยง นะครับ ส่วน วิมุตติ ในภาษาของผมนะคือสิ่งที่ปรุงแต่งและไม่ปรุงแต่งมันไม่เที่ยงทั้งสองทางนะสังขตะและอสังขตะมันไม่เที่ยงทั้งสองทาง คำว่าวิมุตติหลุดพ้นที่เขาแปลความหมายกันอยู่เนี่ย วิมุตติหลุดพ้นก็คือเข้าใจหมดหลงก็แค่นั้นเองอิสระ อิสระจากธรรมคู่ ปรุงแต่งและไม่ปรุงแต่งสมมุติกับ วิมุตติอะ สมมุติกับ ไม่สมมุติอะไรก็แล้วแต่ที่จะพูดกันไปนะครับ เวลาคุณใช้สมมุติ นะครับ วิมุตติก็หายไป ชั่วขณะนึง นะฮะ หรือสิ่งที่ไม่ปรุงแต่งมันหายไปเพราะคุณกำลังใช้สิ่งปรุงแต่งใช้คำพูดใช้ขันธ์น่ะ อันนี้คือเรื่องของโลกหมดเลยนะไม่ว่ามันไม่มีธรรมะอยู่จริงๆนะฮะ เราหลง มันเป็นอดีตไปแล้วแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็เป็นอดีตนะฮะ ความคิดของคุณเนี่ยเมื่อคิดเสร็จแล้วนี่เป็นอดีตทันทีคิดเสร็จแล้วเป็นอดีตทันทีก่อนจะคิดเนี่ยมันยังไม่มี นะฮะคิดเสร็จเป็นอดีตคิดเสร็จเป็นอดีตพูดเสร็จเป็นอดีตแม้แต่คำพูดเนี่ย นะครับทุกอย่างมันเป็นอดีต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 หมดเลยปรุงแต่งขึ้นมาแล้วก็ดับไปปรุงแต่งขึ้นมาแล้วก็ดับไปนะฮะ คำพูดของคุณเนี่ยคุณยื้อมันไว้ไม่ได้นะคุณหายใจเข้าเนี่ยคุณยื้อไว้ไม่ได้นะคุณหลับตาอย่างเดียวไม่ได้นะ เกิดขึ้นมันแล้วก็ดับไปทุกอย่าง ไม่เคยมีอะไรแม้แต่ร่างกายนะ เกิดขึ้นแล้วก็ดับใจความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความนึกคิดเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไอ้สัญญานะ ความจำนะสังขารก็เหมือนกันไอ้ความคิดนะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความรู้สึกก็เหมือนกันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปทุกขณะ เนี่ยดับตามปากผมเนี่ย ผมดับไปละ มันรู้แต่ละขณะ สมมุติก็ไม่เที่ยงวิมุตติก็ไม่เที่ยงเวลามาใช้สมมุติมันก็รู้อยู่ที่สมมุติ เวลาใช้ สมมุติเสร็จมันก็มารู้ที่วิมุตติ มันสลับกันไปกันมาแค่นี้มันไม่เที่ยงสมมุติและวิมุตติยึดถือไม่ได้ไม่มีอะไรที่จะเอาไม่มีอะไรที่คุณแสวงหาแล้วคุณจะได้มา ครอบครองอย่างถาวรนะครับ ทุกคนว่ารักชีวิตรักตัวกลัวตายแม้กระทั่งชีวิตยังครอบครองไม่ได้เลย ไอ้นามธรรมมันไม่มีตัวตนแล้วพวกคุณจะไปครอบครองอะไร คุณไปยึดเอาธรรมะอยู่นั่นคำสอนพุทธเจ้าถุย พระพุทธเจ้าปรินิพพานไป 2,000 กว่าปีมึงยังไม่เข้าใจคำสอนพระเจ้าหรอกไอ้นั่นที่ภาษาที่พระองค์พูดมาไว้พวกมึงไปยึดเอาตัวนั้น ยึดแล้วก็แบกไว้ ทีนี้ไอ้พวกจังไรแม่งก็ไปถอดศีลออกมา ถอดคำสอนพระเจ้าออกมา มาเป็นอย่างนู้นอย่างนี้มาแปล นะเป็นศีลเป็นรูปพิธีกรรมเป็นการปฏิบัติอย่างนี้ไอ้คนโง่พวกนี้ทำลายแก่นคำสอน นะครับ ถ้าแก่นคำสอนมันถึงจะหมดไปนะฮะ เพราะสาวกเพราะไอ้พวกกะโหลกกะลาพวกนี้อยากสอนธรรมะ รู้ขี้เป็ดขี้ไก่รู้สภาวะธรรมอย่างนั้นอย่างนี้ นะหลงแล้วก็พาคนหลงทั้งโลกเลย นะครับ ผมบอกว่าธรรมะไม่ใช่การปฏิบัติหรือไม่ใช่การกระทำใดๆทั้งสิ้นเลยสิ่งที่พระองค์มาสอนเนี่ยมาชี้เป็นแผลๆนี่ชี้ให้รู้อย่างเช่นองคุลิมานพยะปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ถูกไหมฮะ หลายๆคน สารีบุตร อานนท์อย่างเงี้ยมหากัสสปะอย่างเงี้ย ไม่มีรูปแบบไม่มีการปฏิบัติใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ ผมจะบอก พวกมึงเนี่ยเห็นแต่เอาสร้างแต่รูปไอ้นั่งสมาธิอย่างนี้แล้วก็ยกยอปอปั้นกัน คิดว่านั่นแหละคือผู้สูงส่ง ผู้สูงส่งคือผู้ที่กล้ามันนั่งความเล่าความจริง ออกมากล้าแสดงความจริงแล้วก็สวนทุกสำนัก ผมสวนแม่งทุกสำนัก ใครมองเห็นผมมายังไงก็ตาม ใครที่ทำให้คุณรู้แจ้งนั่นแหละคือครูบาอาจารย์ที่แท้จริงของคุณใครที่คุณพาคุณไปทุกข์ไปสร้างวิบัติจิตไอ้พวกเนี้ย ไม่ใช่ครูบาอาจารย์พวกคุณหรอก ครูบาอาจารย์ต้องให้ปัญญา ถ้าครูบาอาจารย์มันพาเราไปทำ ทรมานไปทำนู่นทำนี่อย่าไปคิดว่ามันเป็นครูบาอาจารย์คุณต้องถอยออกมา ฮะ ครูบาอาจารย์มันต้องสอนปัญญาให้เราสอนให้เราฉลาดสอนให้เรารู้จักอะไรเป็นอะไร นะฮะนั่นคือครูบาอาจารย์ อย่างเช่นพุทธเจ้าอย่างเงี้ยสมัยพุทธกาลแต่ตอนนี้สมัยพุทธวิทย์ พุทธอิสระ เฮ้ยไม่ใช่ไอ้พุทธอิสระนั่นนะ ออิสระ คือสอนปัญญาอย่างเดียว ปฏิบัติไปแม่งไม่จบหรอก ผมจะบอก ปฏิบัติไปมีวันจบ ปฏิบัติเท่าไหร่ก็ไม่มีวันจบ เพราะอะไรเพราะมึงเชื่อกัน ก็แค่คุณ ยกขึ้นมาเนี่ยมันก็เชื่อแล้วว่าเป็นอะไรเนี่ยยกอย่างเงี้ยมันเชื่อไปแล้วเนี่ยมันปรุงไปแล้วเนี่ย มันคิดไปแล้ว มันไม่รู้ว่าตัวเองปรุงแต่งคิดอะไรขึ้นมาเลยนะคนนะมันไม่เคยเห็นนะรู้บางคนก็รู้เฉยๆแต่มันยังไม่เห็นแจ้งนะไอ้ตัวเนี้ย ผมบอกว่าก่อนที่คุณจะคิดจะปรุงนะมันไม่เคยมีอะไรหรอก แล้วสิ่งที่ผมพูดในขณะบอกว่าก่อนที่คุณจะคิดจะปรุงเนี่ยมันไม่เคยมีอะไรมันไม่ใช่การที่คุณจะไปคิดเพื่อจะเข้าใจมันนะ ปัญญาแบบนี้ไม่ใช่ปัญญานะฮะ เป็นสัญญา มันจะบังไว้หมดเลยบังสัจธรรมการที่ผมบอกว่าไม่มีอะไรนี่คุณต้องเข้าใจชนิด เด็ดขาด หรือฉับพลัน หรือทำความเข้าใจกับมันไปเรื่อยๆคือเห็นสภาวธรรมเห็นสภาวธรรมที่ ก่อนคิด และในขณะที่มันคิดปรุง พวกความคิดพวกอารมณ์พวกอะไรเป็นไตรลักษณ์หมดเลยนะเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งเกิดดับเกิดดับเกิดดับ อารมณ์สัญญา นิมิตอะไรการปฏิบัติยางเดินหนอยุบพออะไร ลมหายใจอะไรเป็นไตรลักษณ์เป็นสิ่งของโลกเป็นของโลกหมดเลยธรรมะไม่มีอยู่จริงสิ่งที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้อยู่นี่มันบริสุทธิ์ซะจน มันไม่สามารถที่จะไปทำอะไรกับมันเลยมันไม่มีสมมุติใดๆไม่มีจุดต่อมไม่มีสิ่งใดๆที่เจือปนเลยนะฮะ มันไม่มีอะไรอ่ะ มันไปคิดเอาไม่ได้คิดเท่าไหร่ก็หาไม่เจอตัวเนี้ย ค้นหาเท่าไหร่ก็มันเหนือสัญญาสังขารเหนือความจำเหนือความคิดไอ้ตัวเนี้ย มันจึงเป็นปัญญาชนิดแบบ โอ้โหคมในฝักเนี่ยฮะ ถ้าใครเข้าใจคำพูดของผมได้เนี่ยจบจริงพลิกปังทีเดียวเนี่ย เหวอเหมือนองคุลิมานน่ะที่พุทธเจ้าไปเทศสอนน่ะไปโปรดอยู่ไม่กี่ประโยค พลิกเลย นะครับ แล้วมันจะไปปฏิบัติเอาตรงไหนวะไอ้แบบเนี้ยความเข้าใจแบบเนี้ย มันจะรู้แหละว่าที่สุดที่มึงไปทำมันไม่ใช่ มึงเอาตัวตนมึงเอาความคิดเห็นของมึงไปทำมึงเอาความทิฏฐิมานะมึงไปทำแล้วมึงเอาทิฏฐิมานะมึงไปสอนเขาสอนอะไรสอนจับเชือกสอนดูลมหายใจสอนพุทโธสอนไปจับรูปคำเนี่ยกูบอกเลยพวกมึงกำลังทำความสงบ สมถะ เพื่ออยากจะรู้ความสงบ มึงไปจับตัวรู้ไว้ มึงอยากรู้ไงอยากพ้นทุกข์อยากเป็นคนดีไม่อยากโกรธ ไม่อยากมีอารมณ์ ก็มันเป็นไตรลักษณ์มันห้ามไม่ได้ ไอ้พวกนึงก็เอาคำเอาเรื่องจิตเรื่องหาเหี่ยวอะไรมาพูดถุย มาอธิบายขัดหน้าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ย ไอ้ ที่มาฟังผมแล้ว มาตอดมาฟังผมเนี่ยไอ้เด็กลาวอีกคนนึงนะกูจะบอก พวกมึงไม่เจริญหรอก พวกมึงอะมันเป็นคนที่ลืมบุญคุณคนชีวิตทางโลกมึงจะเจริญได้ไงวะ คนพวกมึงเนี่ยเดี๋ยวมึง ก็โดนเล่นกลับ โดนสัจธรรมกลืนกินกลับ มึงหลอกเขาได้ไม่นานหรอก พวกมึงเนี่ย พวกคนที่มันลืมบุญคุณคนเนี่ย เพราะมึงจะมีชีวิตอยู่การกตัญญูรู้คุณมันเป็นสิ่งสำคัญ <laughs> นั่นแหละครับผมนึงบอกว่าเนี่ย ใครที่ทำให้คุณได้ปัญญาเนี่ยนั่นแหละคือครูบาอาจารย์ของคุณ แล้วคนที่มันลืมครูบาอาจารย์ของมันเนี่ย มันก็เป็นคนอกตัญญูเป็นคนที่เลวและยำก็เหมือนคนเนรคุณพ่อแม่เนี่ย พวกเนี้ยจะไม่เจริญหรอกชีวิตพวกมึงอะไม่ <laughs> ผมเอาความจริงมาพูดนะแท้จริงไม่มีอะไรให้ปฏิบัติไม่มีอะไรให้ฝึกต้องอาจารย์วิทย์พูดสดเลยสอนกันสดๆชี้กันเป็นเป้า นะฮะ คุณต้องตั้งมั่นเวลาฟังผมอ่ะคุณต้องไม่ ไปต้านอะไรคุณต้องเปิดทั้งหมดเลยเปิดใจเพื่ออะไรเพื่อคุณจะได้เห็นสิ่งที่มันไม่เที่ยงในตัวของคุณเอง เวลาผมสอนน่ะ เมื่อไรคุณคิดตามผมน่ะคุณจะไม่มีวันเข้าใจไตรลักษณ์เข้าใจการเกิดดับเข้าใจกลไกของจิต นี่แหละมันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งเป็นสิ่งที่ครอบงำสมมุติทั้งหมดเลยมันสร้างเรื่องราวทั้งหมดเลยพระพุทธเจ้าเรียกว่าไหนช่าง บางคำพูด นะฮะบางคำพูดก็เรียกว่าสัตตานัง มันมีเราพอมันคิดปึ้งมันเกิดเวทนาเมื่อไหร่มันมีเราถ้ามันไม่เกิดเวทนามันไม่มีเราหรอกมันยังไม่ถูกบีบคั้นยังไม่มีตัณหาและอุปทาน เลยพวกที่สอนคนบอก ความคิดเป็นภพเป็นชาติ ไอ้พวกมึงเนี่ย ระวังบาปกรรมจะกินปากพวกมึง กูเห็นพวกมึงก็คิด แล้วมึงบอกความคิดเป็นภพเป็นชาติอย่างนั้นฤาษีก็บรรลุธรรมเลย สมัยก่อน พวกมึงนี่จังไรความคิดเป็นภพเป็นชาติ โอ้ไอ้เวร มันไม่เป็นภพเป็นชาติหรอกอย่างมึงก็คิด มึงปฏิเสธมันได้แล้วมันไม่เที่ยงแสดงว่าความคิดมึงก็เป็นภพเป็นชาติความจำก็เป็นภพเป็นชาติตัวมึงเองปากที่มึงพูดสอนธรรมะเขาไปก็เป็นภพเป็นชาติหมดเนี่ยตัวมึงอ่ะ มึงคิดเอาทั้งนั้นว่ามันเป็นนู่นเป็นนี่ไอ้ห่ามึงหลงกลความคิดแล้วอยากสอนเขา ไอ้พวกมึงเนี่ยมึงสิ้นคิด เพราะมึงคิดว่าความคิดเป็นภพเป็นชาติแต่เวลาปากมึงพูดเนี่ยมึงไม่คิดหรือไงมึงลองพูดในใจดิ ไอ้ห่า นั่นแหละคือสังขารคือตัวปรุง มันปรุงของมัน เมื่อมึงเข้าใจมันน่ะ มึงก็หมดหลงแค่นั้นเนี่ย ถ้ามึงดับตัณหาอุปทานเนี่ยในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มึงได้ล่ะนั่นแหละคือยอดของมัน คือแก่นแท้เลย ไม่ใช่มึงไปคิดเอาไปสอนคนไปดูลมหายใจไอ้เวร ไปดูลมหายใจไปดูท่อไอเสีย แล้วคิดว่าพาเขาหลุดพ้นไอ้คนโง่แม่งก็ไปตามไปกองกันอยู่นั่นไอ้พวกกระพี หลงเปลือกหลงสีแล้วก็กราบไหว้ศรัทธากันอยู่นั่น แล้วก็ทำเพจทำอะไรโอ้ยโด่งดังกันเนี่ยถุย บอกนรกกินกระบาลพวกมึงอ่ะมึงยังไม่รู้ตัวอีก ไอ้พวกสร้างอ่ะสร้างวัดสร้างวาใหญ่ระวังมึงจะไปเกิดเป็นเปรต สร้างด้วยตัณหามึงอยากได้บุญ พอกูบอกเอาข้าวไปหาให้หมาขี้เลี้ยนน่ะได้บุญกว่ามึงไปเอาข้าวให้พระ พวกมึงก็เถียงกู นะ สิ่งที่ทำมันพระพุทธเจ้าสอนการให้ทานการสละออก นะตราบใดที่คุณทำเพื่อหวังผลประโยชน์น่ะนั่นแหละจิตมันละโมบ นะครับมันไม่ได้ลดละ มันมีแต่ความอยากมีแต่ตัณหา นะครับ แล้วก็ไปหลอกลวงเขาแค่นั้นแหละไม่รู้จริงไอ้คนพวกเนี้ย ยังหลงอุปทานยังหลงตัวเอง ทิฏฐิมานะมันยังไม่หมดจริงๆหรอก ตัวมานะเนี่ยมันข้ามยากนะยูบอก ทีนี้ก็ฟุ้งซ่านเลยทีนี้ความคิดเป็นภพเป็นชาติแหละพอมันฟุ้งซ่านขึ้นมา แล้วก็พากันหยุดคิดกันทิบหายเลยสิ้นคิด ไปจับเชือก ไปจับรูปคำเพื่อจะไม่คิดไงเพื่อจะไปละความคิดออกไงเพื่อจะเอาสมาธิแล้วเข้าใจว่าไอ้นี่แหละคือทางที่ถูกต้อง <laughs> มันจึงมีรูปแบบการปฏิบัติเพื่อให้สงบไง ผมจะบอกมันไปทำเคลื่อนไหวมือหรือไปเดินจงกรมไปทำอะไรเพื่อจะเอาความสงบ นะครับแต่มันไม่เกิดปัญญาเพราะมันไม่เข้าใจความไม่เที่ยงพอเดินไปมากๆมันก็เมื่อยมันก็เพียรให้ถึงที่สุดเห็นไหม คุณลุงท่านหนึ่งเนี่ยอยู่บางปะหันเนี่ยไปดูคลิปหนึ่งเขาสอนให้จับเชือกโอ้แกทำรอบบ้านเลยนะพอเจอคลิปผมเลิกเลย แกบอกโอ้ลุงไม่รู้อ่ะจับไปยิ่งเครียดยิ่งปวดหัวพอทำไปมากๆอ่ะไปอยู่แต่อย่างนั้นน่ะก็คุณไปฝืนธรรมชาติของชีวิตไง แทนที่จะไปทำงานถางป่าถางอะไรมันก็มีสติได้นี่ เข้าใจธรรมชาติการถางป่านี่ถางฟันไปปุ๊บมันก็ขาดอันไหนไม่ขาดก็ฟันใหม่ ความไม่เที่ยงของมันฟันทีเดียวก็ไม่ได้ขาดทีเดียวก็มีเนี่ย นี่แหละคือธรรมชาติมันสอนคุณอยู่ทุกขณะ แต่พวกคุณไปหลงไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันอยากสร้างลาภสักการะอยากสอนอยากให้คนรู้จักมันโดยทางผิดๆมันไม่ได้รู้จริง คนรู้จักมันต้องเป็นสัจธรรมจริงๆเหมือนผมเนี่ยมาสอนปัญญาคนมันต้องสร้างด้วยการแสดงแบบเนี้ย ใครเกลียดก็เกลียดไปเลย ใครที่จับไหวพริบทันน่ะจับทางผมได้คนนั้นแหละเขาเรียกว่าผู้มีปัญญาไอ้พวกมีผู้โง่เขลาผู้มีปัญญาเนี่ยมันเลยหลงไปหาพวกปฏิบัติพวกเปลือกพวกกระพี้ มันไม่เข้าใจหรอกว่านี่คือธรรมะชั้นสูงที่ผมพูดเนี่ย ก็มึงคิดทั้งนั้นน่ะมึงจะคิดอะไรมันเป็นเรื่องปรุงแต่งเป็นเรื่องสมมุติปรุงอยู่ตลอดเวลา แท้จริง มึงไม่ได้คิดอยู่ตลอดเวลานะ แต่มึงไม่เห็นช่องว่างในที่คับแคบเนี่ย ขณะไม่หยุดคิด ขณะมึงบอกว่าฉันเนี่ยว่างแล้วจะเนี่ยเกิดแล้วจะจบดับแล้ว ฉันจะไปเนี่ยในขณะที่มึงบอกว่าฉันเนี่ยจิตหนึ่งแล้วนะ แล้วมันดับลงแล้วด้วย เห็นไหมมันต้องดับก่อนไม่งั้นมึงจะไม่ได้ ก่อนที่มึงจะพูดคำว่าจะเนี่ยจิตที่สองนะเว้ย มึงต้องทิ้งจะก่อนมึงถึงจะพูดคำว่าไปได้ ไม่งั้นไม่มีทาง <laughs> จิตมันเกิดดับตามภาษานะเว้ยกูจะบอก ไอ้ความคิดของมึงอ่ะมันเกิดดับตามภาษาสังขารสัญญาอะไรน่ะ เหมือนกันหมดอ่ะ โอเคไหมคลิปนี้ <coughs> เพราะว่าผมจะไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปทุกวันนี้ผมไม่ค่อยมาได้ทำคลิปส่วนตัวเพราะผมงานสอน งานชี้เพราะว่าญาติธรรมทั้งหลายท่านก็ต้องการเข้าใจต้องการปัญญาเพราะท่านไปทำมาหมดแล้วที่ไหลเข้ามาหาผมเนี่ยเพราะเขามั่นใจในตัวผมเชื่อว่าทางที่ถูกต้องแล้วก็ฟังแล้ว นะฮะเขาไปปฏิบัติเขาไปทำนู่นทำนี่มาหมดแล้วแหละ แต่คุณต้องรอเวลาคนที่เข้ามาหาผมเนี่ย ต้องเติมต้องฟังผม มากๆก่อนฟังให้มันลงใจในการฟังผมอย่าคิดตาม ให้มันมีสติสมาธิในการฟังแค่นั้นเอง ปัญญาเอากับผมผมทำไว้ดีแล้วแล้วคุณจะเห็นความจริง เห็นไตรลักษณ์เห็นความมีและไม่มีเห็นอย่างผู้มีปัญญาเห็นอย่างไม่ต้องไปทำอะไรกับมันความสงบที่แท้จริงเนี่ยไม่ต้องไปสร้างมันขึ้นมาสติที่แท้จริงไม่ต้องไปสร้างมัน ปัญญาที่แท้จริงไม่ต้องไปคิดมัน นะฮะ ความคิดปัญญาโลกอ่ะเขาคิดวิเคราะห์ปัญญาทางธรรมเนี่ยไม่ต้องคิด มันจะเกิดความเข้าใจชนิด เหนือโลกนะฮะเหนือการปรุงแต่ง นะครับปัญญาพุทธเจ้าไม่ใช่การปัญญาแบบสมมุตินะเว้ย ปัญญาในความมีนะเว้ย การปฏิบัติไม่ใช่อย่างนั้นการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง พวกที่มันสอนพาพวกคุณปฏิบัติอย่างนั้นนะมันยังเข้าไม่ถึงปัญญาพุทธเจ้ามันเป็นปัญญาโลกโลก มันยังไม่เข้าใจ ผมจะบอกมันอธิบายความจริงไม่ได้หรอกภายในเนี่ยมันก็บอกไปของปฏิบัติอย่างนั้นเนี่ยมันพูดมันเล่าเรื่องเนี่ยมันเล่าเรื่องมันก็ไปหยิบของคนนู้นคนนี้มานั่นแหละเอามาผสมผสาน ธรรมะที่ใจจริงๆเนี่ยมันไม่มีถ้ามันมีมันตอบคุณได้หมดแหละมันชี้เป้าโป้งโป้งโป้งได้เลยมันไม่ต้องหลอกให้คุณไปปฏิบัติจับเชือกจับ รูปประคำ เดินจงกรมนั่งสมาธิยุบหนอพองหนอเคลื่อนไหวมือพุทโธหรอกผมจะบอกถ้ามีปัญญาจริงๆมันรู้แก่นจริงๆเนี่ยมันเข้าถึงจริงๆมันเห็นความจริงจริงมันเอาแก่น มาสอนเลย ไม่มีการปฏิบัติแก่นไม่ปฏิบัติ นึกออกไหมฮะ อย่างนั้นไอ้พวกจบกิจมันไม่ปฏิบัติหรอกคนที่เข้าใจจริงๆมันหยุดการปฏิบัติทั้งหมดเพราะมันหลง มันรู้ว่ามันหลงแล้ว แต่ไอ้พวกที่คิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์เนี่ยประกาศตนเนี่ยโอ้ ทางชลบุรีแม่งยิ่งเยอะ ยังปฏิบัติอยู่นั่นน่ะ มันคิดว่าเป็นพระอรหันต์แล้วมันก็ยังปฏิบัติจนถึงที่สุดไงภาวนาจนถึงที่สุดกูจะบอกพวกมึงเนี่ยโง่มึงยังโง่ยังหลงอยู่เลยมึงต้องเจอกูกระแทกอย่างเนี้ยมึงจะได้เห็นความคิดของมึง รู้ว่ามันโอ้แม่งมันคิดปรุงแต่งมึงเห็นแล้วมึงจะไปละมันออกไงพวกมึงอ่ะ แล้วมึงก็คิดซ้อนขึ้นมาว่าคนใจหยาบคนอะไรมาพูดจา เก่าว่าพูดว่าพระว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็พวกมึงหลงไง มึงคิดว่ามึงเป็นพระจริงเป็นโยมจริงไง <laughs> มึงคิดว่ามึงชื่อนู้นชื่อนี้จริงๆไง มึงเชื่อไปแล้วมึงคิดว่ามีการปฏิบัติอยู่จริงไง เป็นอรหันต์จริงๆเป็นพระพุทธเจ้า สิ้นทุกข์จริงๆนู่นนี่แล้วก็มึงมโนจินตนาการไปหมดเลยแท้จริงน่ะมึงหลง ผมจะบอกแท้จริงไม่มีอะไรพวกนี้เป็นของไม่เที่ยงมันเกิดดับของมันผมสอนให้อิสระจากสิ่งเหล่านี้ จบเลย จบภารกิจโอเคนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้เบอร์โทรของอาจารย์วิทย์ 0983418644 อ.อิสระหรืออาจารย์วิทย์อาจารย์จะเผยว่า เปิดไล่เปิดดวงปัญญานี่ไปถึงเดือนมีนานะแต่ก็ให้ทยอยมาเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นอาจารย์จะพักยาวเป็นเดือน อาจจะลงกรุงเทพแล้วลงใต้ไปเรื่อยๆอาจจะนัดแนะลูกศิษย์ทีละคนสองคนตามสายทาง เพราะพักเสียงในคอ แล้วก็จะไป ทำธุระส่วนตัวหน่อย กับครอบครัวหน่อยโอเคนะครับนั้นคลิปนี้ขอจบแค่นี้ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังมาติดตามอาจารย์ฟังไปเลย กดติดตามไปเลยแล้วก็แชร์ ไปให้เพื่อนใครรับไม่ได้ก็ช่างหัวมัน อย่าไปกลัวเขา เราเอาของจริงไปพูดช่วยกันแชร์ไป อย่าให้พวกไอ้เปลือกกับกระพี้มัน แชร์กันเต็มเฟซไอ้ YouTube เอาของจริงไปแชร์ ผมถึงสวนทุกสำนักพระพุทธเจ้าสมัยก่อนก็สวนทุกสำนักไม่งั้น ทำให้คนหลุดพ้นไม่ได้พ้นจาก ความหลงไม่ได้โอเคนะฮะ งั้นก็สาธุครับสวัสดีครับ